มาวันนี้ จะมาทำการแกะกล่องนี้เลย ในนี้มี 12 ดีไซน์ แล้วก็ อาจจะได้ตัว Secret Secret นี่ขายกันไม่แน่ใจมูลค่าเท่าไหร่ แกะกล่อง แกะยังไงดีต้องแกะตูดมันหรือฉีกไปเลย กล่องมันเนี้ยมันสีเข้มสุดเลยอะดูดิ นี่ก็โอเคอยู่นะ โชะ จะมาหลุดการ์ดหรือว่า
ไม่ลุ้นการ์ด
ไม่ลุ้นการ์ดเราไม่ได้ดูการ์ดนะเราดึงซองออกมากันเลยนะ เฮ้ยอันนี้หัว
ถุงสวยอะถุงมันเป็นรูป slate อะ
เฮ้ยมันเห็นอะมันเห็นหัวสี่เหลี่ยม เออเนี่ยมันเป็นรูปแบบ
มันเป็นรูป slate
แล้วฉีกมันก็จะฟึบพอดีเลยใช่ไหม
เธออยากได้ตัวไหน มีตัวไหนแล้วมั่งอะ
ได้ทุกตัว
มีตัวไหนแล้วมั่งอะ
แต่อุ้ย
โอเค
อุ้ย ตัวเดิมเปล่าเนี่ย
ไหนไหนให้เขาดู
ฟับโอ้้ยตัวแบบถือมีว่าวอยู่ข้างหลังแล้วก็นี่มีปุ่มปาก
โอ ย
อ๋ออ่ะเลือกเลย
ลานี่
อันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวใส่คืนกล่องไปก่อนนะ
อันนี้ของยิม
จึง
ให้เราดูกันไหมว่าเราอยากได้ตัวไหน
โอเคเอาตัวที่ไม่ซ้ำอ่ะเพราะเขาบอกว่าในนี้น่าจะไม่ซ้ำหมดเลยป่ะ เฮ้ยมันดูเหลี่ยมๆนะ Secret เปล่า
เฮ้ย Secret ตัวไหนอ่ะ
เฮ้ย ตัวที่เป็นทีวีป่ะอันนี้ยังไม่รู้เลยอันนี้เพิ่งแบบ
จริงเหรอ
เล่นเซตแรกแล้วก็คือเรา
ทีวี
ใช่ไหม
1 2 3
ทีวีเขาขายกันเท่าไหร่อ่ะ
4 3 12
แต่ก็จะมีตัวหนึ่งไม่ได้แต่เรามีมาแล้วนะตัวหนึ่ง ถ้าแบบมันจะ perfect มาก
อัน
เฮ้ยมันสี่เหลี่ยมเปล่า
นี้คือมือใหม่มากเลยนะ
เฮ้ย สี่เหลี่ยมเหรอ
เฮ้ย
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 ถามจริง อ๋อ
เอ้
ตัวนี้น่ารัก
ยอันนี้ได้ตัวนี้
ว้า
เอ้ยดูส
วตัวนี้มันน่ารักดูน้องิมีฟันด้วยอ่ะ
น้องมีเขี้ยวด้วยดึงดึง
น้องกางเกงในสีขาว <laughs> เราต้องมีไอ้นี่แล้วแหละฉันว่าง
ก็สั่งดิ
พับ อุ้ยนี่ไงพอพูดถึงตัวซ้ำตัวนี้มีแล้วน้องตัวนี้คือแบบเป็นตัวแรกที่เคยเปิดมาเลย อ่ะ ฉีกแล้วอ่ะเลยไม่ได้ให้เขาแกะนะเอากล่องไหนต่อเลือกให้หน่อยเร็วเลือกให้หน่อยเอา secret นะ
เอาอันนี้
ตัวนี้ secret นะ
นี่เห็นวิผายปะเนี่ย
ใครโอ้ถ้าฝ้ายเพนพิมพ์รีพายก็ดีสิจะได้รวยๆขายของเก่งๆนี่พูดไม่รู้เรื่อง ส่วนมากลงวิดีโอก็จะตัดเสียงตัวเองออกแล้วก็กรอไปเร็วๆไป เพราะคนดูน่าจะเบื่อ เพราะแบบไอ้นี่มันพูดอะไรของมันวะอะไรอย่างงี้แต่มันก็พูดได้เรื่อยๆ แต่แบบไม่มีสาระ you know อุ๊ย แกะกล่องขาดอ่ะ ไม่เป็นไรหรอก ชึบ อุ๊ยน้องน่ารัก น้องมีเก้าอี้ด้วยนะ น้องมีกลิ่นพลาสติก <laughs> ดูมีเก้าอี้ น้องมีเก้าอี้ สนใจเก้าอี้มากกว่าตัวน้อง น้องเป็นตัวคาบจดหมาย ฉีกเก้าอี้แล้วนะ เก้าอี้น่ารักอะ ถุงมันทำดีอะรอยปะแบบฉีกแล้วมันรู้สึกฟินมากเลย ใส่ถุงนี้ก่อน ปุ่มข้างใต้เท้ามันไม่เท่ากัน ถือว่า detail นะ จะได้ไม่ต้องแบบอันไหนด้านหน้าด้านหลัง ชะดา หมวยแล้วเลือกอันต่อไปให้หน่อย มาเร็วมา เร็ว นี่ได้ตัวหัวเหมือนหมวยเลยเหมือน
จริงเหรอ
เนี่ยเสื้อสีเดียวกัน
น่ารัก น้องคาบจดหมายไปไหน
น่ารัก
อันนี้สะพายกระเป๋าไฟถากนะ
รอสีเขียวเลยนะ นี่ชุบเราไม่ได้แกะเอาการ์ดมาดูแต่ละอันเลย
จริงๆวันนั้นจะซื้อกล่องมาให้แล้วนะแต่แบบ
เอากล่องแบบเดี๋ยววางบนชั้นเลย
ชั้นไหน
ชั้นข้างบนนะ
ชั้นข้างบนอ่ะ
นี่เก็บน้องใส่กล่องไปก่อนนะแต่ละตัวเดี๋ยวจะวางจัดเรียงแล้วเดี๋ยวแบบตัดโชว์ทีเดียว
มาลุ้นกันตัวไหนจึ้ง
เฮ้ย สี่เหลี่ยมปะ อันนี้รู้สึกมันหนักๆนะเฮ้ยมันหนักอะมันมีน้ำหนักมากที่สุดเลยอะตั้งแต่แกะมา
หนักทุกอัน
เฮ้ยแต่อันนี้มันหนักสุดนะตั้งแต่แกะมา
อุ้ย
สี่เหลี่ยมมากตัว secret เขาขายกันเท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้
อันนี้ secret นะ เฮ้ย อุ้ย อุ้ย
<laughs> เอ้ย
อุ้ยน้องหนักเพราะหมอนเพราะน้องหนักอุ้ยน่ารักก็ดูดิอุ้ยแล้วน้องก็เขียนนู่นเขียนนี่บนหมอนอะตัวถ้าจับกล่องไหนแล้วมันหนักๆนะโอกาสคือจะเป็นตัวนอนบนหมอน นะนอนบนหมอนนะ
ใช่
หมอนไม่ใช่นุ่นค่ะหมอนอิฐ <laughs> เก็บน้องนอนน้องกลับเข้าไปนอนในกล่องนะ
อ้อยนี่ ไปทำงานก่อนนะ
<laughs> อุ้ย น่ารักน้องคุยกับไดโนเสาร์ไดโนเสาร์น่ารักมากเลยเขาห่อไดโนเสาร์ไว้ด้วยอ่ะ ว้าวอ้าวเขามีที่ฉีกให้เหรอนี่ก็เสลอ <laughs> ดูไดโนเสาร์น้องน่ารักมากเลยไดโนเสาร์เขียนว่าดัมมี่เหรอ เอ้ยแต่ละกล่องเขากาวไม่เหมือนกันอันนี้น่าจะทำมานานแล้วกาวมันหลุดแกะง่ายมากเลยดิออกมาแบบ perfect อ่ะอันนี้ อุ้ยตัว hoodie สีแดงน้องเขาหักแต่ตัวนี้น้องก็จะเศร้าๆน้องมีระเบิด TNT อุ้ยหัวใจน้องเป็นหิน แล้วน้องอ๋อมือน้องทำไว้อย่างนี้ เพื่อจะจับระเบิดน่าจะต้องหันด้านนี้โอ้ น่าจะประมาณนี้อุ๊เบิดหลุดอ่ะ <laughs> มันยัดไม่เข้ามืออ่ะกลัวมันหักอ่ะ เอาน้องวางไว้ตรงนี้ก่อนละกัน กล่องบังไม่เป็นไร ตัวต่อไป ชึบคัด คัดคัดคัด โอ้น้องอีกา ได้น้องอีกาแล้ว
จริงเหรอ
ใช่น้องอีกา
ตัวหน้ากล่องใช่ไหม
ใช่แล้วตัวหน้ากล่องน้องอีกา น้องหุ่นไลกาสิไม่ใช่น้องอีกา นี่ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ เจอไหม น้องปิดตา น้องตาบอด น้องตาบอดน้องบลาย ลองเปิด กล่องที่มันแน่นๆดีกว่า เนี่ยกล่องอื่นเขย่ามีเสียงหมดเลยนะแต่กล่องนี้แบบ กล่องนี้มันรู้สึกแบบมีเสียงแค่ไอ้ลูกกันชื้นอะ
ค่ะ
แบบ มันน่าจะหัวโตๆครับกล้องอะตัว secret อะ พูดไปเรื่อย เฮ้ย เฮ้ย พับโอ้น้องตีกอง ได้น้องตีกองน้องตีกองชื่อว่าฟู กองน้องแตก เดี๋ยวเราจะซ่อมกองให้น้องดี น้องไข่ลานด้วยเดี๋ยวน้องยืนตรงนี้ก่อนนะ น้องน่าจะยืนไม่ได้น้องหน้าทิ่มน้องนอนแป๊บหนึ่งน้องเหรอ อันนี้ต่อยังไงอ่ะอ๋อ โง่แล้ว มีใครเด๋อขนาดนี้ไหมอันนี้คือขาตั้งน้องก็ว่าน้องยืนไม่ได้ แล้วเสร็จแล้วอันนี้ก็เป็นตัวไข่ลาน ยัดไปในหลังน้อง มันยัดไม่พอดีหรอมันก็กลมๆอยู่นะ อึบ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  ไม่กล้ายัดแรงมากอ่ะเดี๋ยวอีตัวไข่ลานหัก น้องไข่ลาน น้องยืนรอตรงนี้นะน้องยืนบนกล่องสุดท้ายที่จะแกะแล้วกัน แล้วก็จะมาแกะกล่องนี้ กล่องนี้ติดมาแบบแน่นหนามาก แต่พวกที่เขาแบบแกะกล่องกันแบบดีๆเขาน่าจะแบบนั่งด่าอีนี่ฉีกกล่องเละเทะไปหมดอะไรเงี้ย แบบแกะไม่สวยเลย กล่องนี้แล้วก็อีกกล่องหนึ่งกล่องสุดท้ายแล้วว่ะจะเจอ secret ไหมอ่ะ อันนี้น่าจะไอตัวที่เหมือนกอด Apple Drifter แน่เลยว่าแหละใช่ด้วย ชุบน้อง เป็นการแกะกล่องที่เดือดดาที่สุด อ่ะน้อง น้องอู้อันนี้เป็นเหล็กนี่นา อ๋อมันเอาไว้ช่วยตั้งนี่เอง กล่องสุดท้ายแล้วนะ มีกันชื้นอุ้ยน้องคว่ำอุ้ยน้องคว่ำ น้องยืนกันดีๆหน่อยสิ โต๊ะมันขยับด้วยแหละ หมดแล้วอ่ะกล่องสุดท้ายอ่ะไม่ได้แน่เลย กล่องสุดท้ายอ่ะ นี่กล่องสุดท้ายแล้วอ่ะ จะได้ไหมอ่ะอยากได้อ่ะไม่งั้นก็ คือถ้ามันไม่ได้ฝ้ายก็คงไม่ได้ไปแบบยกกล่องไปกล่องเพื่อเปิดหา secret อ่ะถ้าอยากได้ secret จริงๆก็คงแบบ
ก็ต้อง collect เป็นตัว
ไปแบบไปซื้อ จากคนที่แบบเปิดแล้วถ้าตัวนี้ไม่ได้ก็ใครที่ขายตัว secret ก็คอมเมนต์มาบอกได้ อุ๊ย เห็นแล้วอะตะเกีย แกะแล้ว ได้ครบ happy แล้วได้ครบทุกตัว จบ secret ไม่ได้ไม่เป็นไร ได้ตัวน้องพวกนี้น้องก็น่ารัก น้องมีนั่งเล่นพวกเนี้ยมันมีฐานมีอะไรวางเนาะแต่บางอันมันเหมือนแบบถ้าเราจะตั้งโชว์อยู่เฉยๆมันควรแบบแปะเทปแปะอะไรไว้อะไม่งั้นมันหล่นอะ มันเราก็ต้องใส่แบบยึด นี่เป็นน้องนั่งบนนี้ แล้วก็แบบพื้นมันจะเหมือนเป็นทรายๆหน่อย
Benefit already had my tarot read. Things are looking up for me, that's what my tarot said. Been pumping out pheromones and wearing red. Young Jerry Lolliver King with a lot of balls. $40 to show money, that's what they stole from me. Blow it all rolling, guess I roll funny. Go find me a snow bunny, asking this cold world's making the nose runny. She melted. I wear a cape and it's velvet. Couldn't see it, she felt it. See it all like I'm Elvish. Move my hips like I'm Elvis. I pictured I suited. Couldn't picture me jealous.
Turning fans into zealots, tuning in when I tell it. There were 15 people at the gig saying, oh my God, what time is it? Did it all, did it right, did it big. Yeah, buddy, we beloved it. New cards, new deck, new life. King of Cups, he comes up right. Always, all days, all night, sing do I, do I, do I. New cards, new deck, new life. King of Cups, he comes up right. Always, all days, all night, sing do I, do I, do I. Highly gifted, my jacket's thrifted. Watch me get a pattern shifted, just acted different. Living in my minutes, I pull the strings like the guard. Do my dance in the room with the lonely hearts. Watching all these little men try and be Bonapartes. May the rest of us be with them broken parts. Look, despite evil, I like people. Put your hands in the air if you're bipedal. Yeah, if life is a film, give me 5 sequels. Trying to put my heart through the fire, the fine needle. All of these lines equal proof that I live long. Got the benefit of time to deliver flows. Creamy peanut butter, buddy, I live with soul body into the physical. New cards, new deck, new life. King of Cups, he comes up right. Always, all days, all night, sing do I, do I, do I. New cards, new deck, new life. King of Cups, he comes up.